แก่ใครๆ ทั้งหลาย ที่เคย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้อภัย ขอให้อโหสิกรรม แก่ใครๆ ทั้งหลาย ที่เคยจองเวรข้าพเจ้าอยู่ ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งที่นึกได้และนึกไม่ได้ ข้าพเจ้าขอให้อภัย ไม่ขอจองเวรซึ่งกันและกัน อโหสิกรรมให้ ขอให้ไม่มีเวรไม่มีภัยต่อกันและกันเถิด หากข้าพเจ้าอาฆาตจองเวรใครไว้ ขอถอนคำจองเวรทั้งปวง ไม่ขอจองเวรใครๆ ทั้งสิ้น อโหสิกรรมให้แก่กันและกันเถิด ขอการให้ครั้งนี้จงเป็นเหตุปัจจัย ให้เกิดการให้อภัยที่ง่ายดายในครั้งต่อไป เพราะข้าพเจ้าไม่สามารถทราบได้เลย ว่าจะมีเหตุอันใด ที่ทำให้ข้าพเจ้าและใครๆ จะต้องบาดหมางใจต่อกันและกัน ขอฝึกใจในครั้งนี้ ให้การให้อภัยครั้งต่อไปง่ายยิ่งขึ้น และสุดท้าย ข้าพเจ้าปรารถนา จิตใจที่ไม่มีความเคืองแค้นกับใคร อย่างมั่นคงสืบไปในเบื้องหน้า ขอให้มีความสุขความเจริญ ในร่มโพธิ์ร่มไทรของพุทธศาสนา ตราบจนถึงนิพพานเทอญ